ซัดกันต่อสู้กันต่อนะครับยกที่สามครับคู่ที่สองในการถ่ายทอดสด ไล่แขนกันนะครับแต่ว่าข้างล่างไม่ตีครับกรรมการแยก มรกตแดงเริ่มเดินแล้วนะครับโอ้ยเตะขวาครับเตะได้นะครับแต่ว่าตัวเองไปเสียหลักก้นจำเบ้าซะ สร้างจังหวะกันใหม่ครับซ้ายก็ได้ครับโดนขวาคืนครับขวาคืนไปครับเจอเข่าขวาของมรกตแดงครับตีซ้ายครับมรกตแดงครับแทงขวาครับ ซุปเปอร์แมนพยายามดันแทงสู้ครับแทงซ้ายแล้วเตะขวาเกี่ยวแล้วเทิร์นโดนขวาคืน โอ้โหเอาละครับถึงอาวุธแล้วนะครับยกนี้ครับ ของจริงมาแล้วครับตีเข่าขวาครับมรกตแดงครับตีเข่าขวาครับ ซุปเปอร์แมนยังไงครับแม่มีพลังวิเศษหรือเปล่าครับซุปเปอร์แมน
มีถอยสกรูแทงเข่านะครับตีเหน็บเหน็บครับทางด้านมรกตแดงเข้าอีกแล้ววงใน แทงคุณป๋อง <laughs> เอาแล้วครับแทงซ้ายยัดเข้าไปครับมรกตแดงเกมได้ใจนะครับวงในเกมของใครของมันแล้วครับ นอกเป็นของนายแต่ว่าในนี่ครับตี สะบัดให้หลุดไม่หลุดครับจับต่อไม่ปล่อยด้วยครับมรกตแดงตีต่อครับตีหนักตีเบาตีแล้วครับกรรมการตีได้ก็ปล่อยให้ตีนะตีไม่ได้ก็แยกออกมา
แดงครับชักจะได้ใจนะครับโอ้โหก็ประมาทไม่ได้นะครับยังมีแข้งอยู่ครับซุปเปอร์แมนครับตีเข่าซ้ายครับมรกตแดง แทงซ้ายครับพยายามจะสู้ในครับแต่ว่ามรกตแดงเด้งตีเข่าซ้ายซุปเปอร์แมนอยู่เหลี่ยมนอกครับเจอเข่าขวาของมรกตแดงครับซุปเปอร์แมนคีบได้ตีเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายคืน ไล่แขนไม่ดีครับไม่ยอมให้มรกตแดงขึ้นคอครับซุปเปอร์แมน
สำคัญแล้วครับการไล่แขนนะมวยเข่าสู้เข่านี่จับล็อกคอตีสบายๆไม่ได้แล้วครับต้องชิงจับ ไล่ต่อครับมรกตแดงถีบซ้ายนำ ต่อติดเข้าที่มุมน้ำเงินครับจับอีกแล้ววงใน วงในนี่มีศอกครับสะบัดออกไปนี่แยกแยกครับ
ซุปเปอร์แมนหมัดขวาครับเตะขวาเจอเข่าขวาของมรกตแดงแล้วก็หมดยกครับ ครับโตโยต้าเคมอเตอร์ไม่เคยทิ้งวงการหมัดมวยครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ยกที่สี่ครับ
ครับชมกันต่อครับคู่ที่สองยกที่สี่ เกมเต็มสูบมาสามยกแล้วยกนี้ก็เหมือนเดิมครับทางด้านมรกตแดงน้ำเงิน เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินกระชับพื้นที่เข้าหาโอ้โหนี่ฮะสลับเข่าลอย ตามแบบฉบับของมวยในค่ายเด่นที่สุดก็เจ้าเสือใหญ่นี่แหละครับ เจ้าตำรับเลยครับสลับเข่าลอยในยุคนี้
ทำเป็นทุกผ่อนเบาด้วยครับ เตะหลุดนะครับพยายามจะงัดศอกมาครับเน้นไปที่อาวุธลับด้วยครับโอ้ยแทงขวาระยัดขาไว้ครับจะสับศอกครับเจอศอกซ้ายคืน
หยุดไปเหมือนกันครับมรกตแดงนี่ฮะโดนหมัดอีกแล้วครับ
พอแกผ่อนนี่ซุปเปอร์แมนก็โต้เจ็บๆครับอุ้ยเตะขวาสวยครับแทงเข่าซ้ายได้ครับเนี่ยครับ อพอมาผ่อนนิดเดียวนี่ระบบหายใจของซุปเปอร์แมนก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับเตะขวาครับเนี่ยครับเตะขวาเอาเตะขวาคืนไปเหมือนกัน
ครับ มา
เอาละครับซุปเปอร์แมนเป็นฝ่ายเดินแล้วนะครับหมัดขวาครับ ตีซ้ายเจอขวาโต้ ตีได้ไหมครับตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
อย่ายุบแล้วออกมาหายใจหน่อย ไม่เล่นในครับมาคนละทีขวา
โชคดีเหลือเกินนะครับมันปลายเท้าครับน้ำหนักยังไม่ได้เท่านั้นเองครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ยกสุดท้ายครับ มาดูว่าพลังแข้งขวาของใครครับมาฮุกซ้ายเตะขวาขึ้นครับ ขวดแดง ผ่อนแล้วครับยกสี่ยกห้านี่มาคุมจังชิงจังหวะแต่ว่าซูเปอร์แมนพยายามชิงครับ ใส่หน้าสองครั้งนี่ฮะ หมัดนี่วัดระยะแต่แข้งขวาเติมหลังเข้าไปนี่ฮะแต่ละดอกต่อยนี่ฮะขวา เตะได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันครับซูเปอร์แมนเตะขวา
ด้วยแข้งขวาครับมรกตแดงครับอืมซ้ายหลุดครับ เตะขวามาครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับเตะซ้ายคืน
มีหมัดสลับแจมเข้ามาต่อยก็นี่ฮะฮุกซ้ายแล้วเตะขวาครับ
โอ้โหฮุกซ้ายโอ้ยหมัดขวาตรงครับเตะขวาครับเจอขวาโต้โอ้โหนี่ถ้าเกิดซุปเปอร์แมนเนี่ย นี่คือวันนี้ก็ต้องเข้าเวรแทนนะครับแต่ว่าชกได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ โอ้ถ้าเกิดมาแบบ
บี้กันมาแล้วครับหนึ่งสองสามครับมรกตแดงกันไล่บี้เขาแต่ว่าสี่ห้านี่มานี่ครับ อ่อยชิงจังหวะโต้กลับจบแล้วครับน้ำใจนักกีฬาสปิริตแสดงออกมาสวยงามครับ
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับภาพนี้สวยงามมากครับได้ใจครับ
อ่า ทางด้าน มรกตแดงนั้นสิบเจ็ดปีครับซุปเปอร์แมนนั้นยี่สิบเอ็ดรุ่นอายุมากกว่า มากกว่ากันสี่ปีแล้วครับ ก็แสดงสปิริตน้ำใจนักกีฬาออกมานี่คือกีฬามวยไทยครับกีฬาของคนไทยทุกคนครับ
อืมก็ต้องบอกว่าน้องทั้งสองคนนี้หัวใจน่ากราบมากนะครับ สู้กันอย่างเต็มที่ครับ
หน่อยแล้วครับช่วงรวมคะแนนเพราะว่าไม่มีการรวมมาก่อนครับ
ครับแล้วก็ผู้ชนะในคู่นี้ครับนักชกมุมน้ำเงินนะครับมรกตแดงสอเดชพันธ์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนซุปเปอร์แมนศิษย์เจ๊นิ่มไปยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาดูรองคู่เอกของรายการ